เรื่องราวนี้น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมและเคยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราแล้วจริงๆสำหรับกรณีที่ถูกหวย รางวัลที่1ด้วยนะแต่ไม่ได้ตังค์ต้องย้อนไปก่อนคุณผู้ชมหวยงวดที่ผ่านมาเนี่ยรางวัลที่1เนี่ยมันก็คือ482 462มันคือรางวัลที่1คุณผู้ชมทีเนี้ยผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าอรการปัญญานะครับคุณผู้ชมเป็นคุณลูกของคุณลุงเนี่ยที่ถูกหวยคุณผู้ชมรางวัลที่1ปรากฏว่าถูกหวยแต่ไม่ได้ตังค์ยังไม่ได้เป็นเศรษฐีซะงั้นสำหรับคุณลุงต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องราวเนี่ยคุณผู้ชมมันน่าสนใจตรงที่ว่าคุณลุงเนี่ยได้มีการไปซื้อขายนะลอตเตอรี่เนี่ยกับคนรู้จักคือซื้อขายกันมาเนี่ยตั้งแต่ปี65จะจ่ายช้าจะโอนช้าเนี่ยก็มีการเนี่ยจ่ายตลอดคุณลุงเนี่ยก็จ่ายตลอดคือเสียคุณลุงก็จ่ายถูกต้องไหมคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยพอคุณลุงถูกรางวัลที่1คุณผู้ชมตามภาพนี่ชัดเลยว่าคุณลุงเนี่ยซื้อเลขคือ482 462ซึ่งคุณลุงเนี่ยพิมพ์ในแชทคือ462ไม่มีใครซื้อหรอกคุณผู้ชม6ตัว พอทีเนี้ยคุณลุงถูก ปรากฏว่าผู้ขายคนนี้เนี่ย เงียบหายซะงั้นคุณผู้ชมและเวลาค้าขายกันเนี่ยคือเขาขายกันมานานตั้งแต่ปี65จะโอนช้าโอนเร็วเนี่ย ไม่เคยมีปัญหาคุณผู้ชมแต่พอถูกรางวัลที่1เนี่ยมีปัญหาซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ลุงเนี่ยมีการถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ก็พยายามติดต่อนะผู้ขายว่าเนี่ยโอนเงินไปแล้วนะเคลียร์เงินเนี่ยเรียบร้อยมีสลิปยืนยันว่ามีการจ่ายเรียบร้อยแล้วแต่มันอาจจะช้าหน่อยซึ่งทีนี้คุณผู้ชมพอคุณลุงเนี่ยทวงถามว่าจะขอนำลอตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยไปขึ้นเงินเองจะได้ไหม แล้วก็มีการติดต่อไปและก็มีการไปหาเนี่ยคนขายเนี่ยผู้ชมถึงบ้านปรากฏว่าไม่เจอแต่มีการตอบแชทมาฮะคุณผู้ชมบอกว่า คุณลุงเนี่ย โอนเงินให้ช้าโอนเงินให้โหเย็นเลย แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้คือถ้าจะเอาเลยเนี่ยมันต้องโอนเลยเขาก็มีการอ้างว่าเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพแชทเนี่ยบอกเลยว่า คุณลุงโอนเงินให้ช้าเอาไปขึ้นเงินไม่ได้โอ้โหคุณผู้ชม พอคุณลุงเขาตอนเสียเนี่ยก็คือก็ไม่มีอะไรคุณลุงก็จ่ายตรงตลอดไม่เคยมีปัญหาอาจจะจ่ายช้าบ้างอะไรบ้าง แต่มันไม่เคยมีปัญหาพอลุงเนี่ย มาถูกรางวัลที่1คุณผู้ชม ไม่ได้ตังค์ไม่ได้เป็นเศรษฐีกับเขาสักทีตอนนี้แล้วต้องบอกว่าคุณลูกก็มีการบอกนะคุณอรการเนี่ยมีการบอกชัดเจนว่า คุณลุงเนี่ยกับคุณแม่เนี่ย คุณพ่อเนี่ยทำงานหนักหนาสาหัสเนี่ยมาหลากหลายปีมาวันนี้ท่านจะหายเหนื่อยแล้วเนี่ย กลับไม่ถูกรางวัลคุณผู้ชมโอ้โหเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะต้องบอกว่าคนขายให้กับคุณลุงเนี่ยก็เป็นคนรู้จักกันมานะคุณผู้ชมทำการขายกันมาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปี65ไม่เคยมีเรื่องบิดตังหรืออะไรอาจจะมีโอนช้าบ้างจ่ายช้าบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคุณผู้ชมทีเนี้ยพอถูกรางวัลกลับมีการอ้างว่าเพราะคุณลุงเนี่ย โอนเงินให้ช้า แล้วก็มีการโทรเนี่ยคุณผู้ชมเป็น10 สายตามภาพแชทเนี่ยคือโทรตามเพื่อที่จะติดต่อคนคนนี้เนี่ย แต่ติดต่อไม่ได้มีการตอบกลับมาแค่สั้นๆว่าคุณลุงเนี่ยโอนเงินให้ช้า นี่แหละคุณผู้ชมนี่ก็คือสาเหตุต้องบอกว่าเรื่องราวนี้น่าเห็นใจนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับคุณลุงว่าถูกหวยคือลุงนะต้องบอกก่อนว่าซื้อหลายใบจะถูกจะผิดเนี่ยลุงจ่ายเงินตลอดแต่งานนี้นี่แหละถูกรางวัลที่1ไม่ได้ตังค์คุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันต่อจริงๆเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะฮะเวลาเราไปซื้อหวยเนี่ยบางทีซื้อกับคนรู้จักนะคุณผู้ชมใช่ว่าจะไว้ใจได้เสมอไป เกิดแผงเขาอะลอตเตอรี่อยู่ในมือเขาเนี่ย เราไม่โอนเนี่ยหรือว่าโอนช้าเนี่ยเขาก็มีการเล่นลูกเล่นแบบนี้เนี่ยว่าเนี่ย มันโอนช้านะแต่ลอตเตอรี่อยู่กับเขาเขาก็อยากรวยเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าเคสนี้น่าเห็นใจจริงๆคุณผู้ชมเนื่องจากว่าลุงเนี่ย เขาพูดเลขถูกเป๊ะๆๆแล้วก็มีการโอนเงินแม้จะช้าหน่อยแต่มันผมว่ามันไม่ใช่ปัญหานะมันควรได้เงินจริงๆคุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อฮะ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ย ThaiNews ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ ThaiNews ออนไลน์ครับ